แต่บ่ได้ว่าหยังกัน เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ครับ ทุกคนครับ
แม่ไอ้
มาเอา แซ่บหรือเปล่าลองดู นี่ดำ
อยู่หม่องไหน อยู่หม่องไหน ไม่อยู่ ไม่ตรงไหน
โอ้ เรื่องอวบระยะ 3 ตัวนี้ ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บ้านสวน ที่เก่าที่เดิม เอาบัวมันเริ่มเกิดจากต้นบัวนี่ ฮะ นี่ยังพอด ฮะ โอ้ ลงคาถาอย่างดี อักขระ มัตตเขมรเหมือนตัวนี้ ปาด สัก ยิงทะลุทะลวงเหมือนตัวนี้ เออ โอ้ เอ้า ตัวหัวมันดี <laughs> โอ้ ของแท้เลย สีมันลึงกันเลย ว้าย เอา มาได้หัวตาเห็นครับพี่น้อง เออ เอา สุดยอด สุดยอด เอา ลองมาดู ถือยิงดู ว่านกบินอยู่พุ่นล่ะ เอา
มันบ่ถือ
นกเป่า กูยิงเป่าบินนะ บ่เห็นนี่ ไอ้นั่นติ บินขึ้นปุ๊บ ยิงปั๊บ
มันบ่ฮอด มันตายเลย ยิงไม่นี่
ไม่ใช่ เอาเสานั่นไป เสาที่สองน่ะ เอา
เสานั่นน่ะ
เออ
มันถือเด้อ
เอาเสานี่ก็ได้
เออ เสานี่ละ
เออ เอา ทีเดียวเด้อ
อย่ามาถือ
โอ้ย ไปซ้อมมาใหม่ ไปซ้อมมาใหม่ ยังอ่อนอยู่ เออ
เออ ตัวนี้ถืออยู่
โอ้ หมดแดง
โอ้ย หมดครับดิ หมดแม่ง ขาแม่ฟัด
โอ้ อัน โอ้ เขียด
เขียดไม่โม่
เออ เออ ทำนี่แล้วครับคน
เขาไปขายไว้ตากแห้งไว้
ทำนี่จะแพ็คขายเนี่ย บ่ต่ำก็ 200-300 แล้วนี่
แม่นนี่เลยแหละ
ครับ หายาก
โอ้ย พอทอด
เออ
แดดเดียว
ครับ เอา โอ้ นี่ครับ สินค้า โอ้
ผงมา
ผงหยัง
ผงกะหรี่เนี่ย เน็บอยู่น่ะ มาใส่
เอาผสม
เออ มันก็เลยสิโอ้ ไก่โตกิน
ไก่ใต้น้ำ
ขนาดฟังแล้วผมผู้เดียวเขารำคาญดาบลงว่าดู ไม่พาเขาไปเติมใหม่
เอาดูฟอร์ดมักตัวไหน
เห็นปะ เออนั่นล่ะ
เอาพริกแห้ง พริกแห้งติดตามมา
งานอยู่
ใส่ซ้ำ
ซ้ำก่อน สับใส่เลย
จั่งใดโดนยังตกลงไป ก็บ่แม่นต่ำๆ ดอก ก็มีลวดหนามมันนี่ เพิ่นหยังคนเฮานักกินเหล้าแล้ว
เป็นบ่ได้
มือเอามาลืมซ้ำ
ผักชี
โอ้
ใส่บ่ ใส่
นี่
เรียบร้อย
พริกไทย
เอ้า คืออะไร
หอมหอมหน่อย ทำมันถึงเครื่องหน่อย
75 เอ้า อยู่คนเผ็ด เป็นความเผ็ด
ทำไมเขาล้างหม้อไป
ล้างแล้วครับ ได้แล้ว หม้อได้แล้ว
เมนูหยัง ไก่
บ้านพอดี นี่ฉัน
เอาดูอะไรครับ
เออ
อิหยังน่ะ ตา
ไม่ใช่ เดี๋ยวสมุนไพร สมุนไพร
สมุนไพร แก้ปวด
กระเทียม ไคร้ เพิ่มความหอมและความอร่อย สมุนไพรในครัวเรือนของเรา พริกแกง กลิ่นหอม ขาดไม่ได้
หลายเปียง ขนาดตำบักหุ่งยังใส่ 10 เม็ดก็เผ็ด
พี่ โอเค ขยับมานี่ก็มือก็ ขออนุญาตนะครับ
แค่นี้ล้างมือก็ได้
นี่ครับมือก็เรียบร้อย เด็ดตรงนี้แล้วก็ปรุงนะครับ
น้ำปลา500 ลิตร
<laughs> ของแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่จั่งแซ่บน้อย
ของแซ่บอีสานเอาพอประมาณพอ ก็นี่ครับ ใส่ลงไป ไม่ต้องเยอะ
กูด
ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด โอ้เหล่ามาเป็นหอดยอดตัวนี่ สุดยอดเลย อันนี้เป็นยานะครับ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
สารเป็นยมผมเป็นยา
เฮ้
ครับเดี๋ยวคั่นก่อนครับเอาไว้เนี่ย ครับพี่น้อง
สิเฮ็ดอิหยังล่ะ
ฮะไม่เคยเห็นจี อันนี้เป็นสูตรของอูไก่ใต้น้ำถ้าภาษา
เออตอนใต้น้ำ
ตอนใต้น้ำ เอา นี่พระเอกของเราครับลงไปเลย เอาตามมา
เดี๋ยว ตอนนั้นมา
ตามมาทางนี้เอาทางนี้ทอดอยู่
นะ เอาใส่พี่
เอาทอดไป
เดี๋ยวพอพี่ตัวนั้นเลย
โอ้
มันได้สองอย่างสองตัว
โอ้ เอาครับพี่น้อง ไฟแล้วบ่นี่
มันแสบตา
นี่ก็ปิดไว้เลยครับโดยหม้อ น้ำครับ ควบคุมไฟอย่างเดียวครับทีนี้ บาทที่ไหน
ทีนี้ผมได้ ที่ผมมาไม่ผมโมจักอย่างเด้อ ตอนตอนผมแย่ก็กันนู้นตัว
เส้น
วันนี้เขาเนี่ยก็เลยว่าแต่ซ้ำว่าเราไปดูตัวที่สองเราเขาไปเครื่องตอน กูอีกแล้ว ก็บ้า เขาก็ว่าเสนาประเดี๋ยวเราขี่รถกลับมาแล้วว่า โอ้ดับมันขอค่ากับของ100บอกว่าซื้อปลามาต้มปะนะว่า
ครับ
เราเอาไปตอนน่ะ ผมก็เลยให้200ปะนะว่าไปซื้อปลานี้มาต้มปะนะ เนี่ย
เออ
โอ้
เออ
ย
นี่แบบ
ครับทุกคนครับ
ไม่ไปเอาหัว
มาเอา แซ่บหรือเปล่าลองดูนะจัดสถานที่ได้เลย
คือไปก่อนเจ้าเลย เอาลูกสมเอาจานเราจานมาลอง